SaveCoinThai .com นะครับเพื่อนๆนะมาแพ็คของส่งกันนะครับวันนี้ เริ่มกันเลยครับกรอบแท้เนื้อดีรุ่นใหญ่นะครับหนึ่งครับ กรอบแท้เนื้อดีเนื้อใหญ่หนึ่งนะครับ หนึ่งครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับจากจังหวัด สงขลานะครับนาทวีนะครับ นาทวีสงขลาครับ เพื่อนๆที่สนใจกรอบใส่เหรียญพญาครุฑสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับนี่ครับกรอบนะครับ กรอบละห้าสิบบาทนะครับสั่งได้ทาง ไอ ดี ไลน์ แอท SaveCoin ครับ เบาๆนะครับเบาๆโอเคครับ ต่อไปครับกรอบแท้เนื้อดีสองครับ หนึ่งสองครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับจากชลบุรีนะครับสั่งมานะครับ สองกรอบนะครับ ถูกต้องครับสองกรอบครับ กรอบแท้เนื้อดีห้านะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าครับ กรอบแท้เนื้อดีห้าสำเร็จครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ เชียงใหม่นะครับอำเภอแม่ริมนะครับแม่ริมเชียงใหม่ครับสั่งมาให้นะครับขอบคุณมากๆครับ ต่อไปนะครับกรอบแท้เนื้อดีหนึ่งนะครับ นะครับกรอบแท้เนื้อดีหนึ่งครับ โอเคครับกรอบแท้เนื้อดีหนึ่งครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ จากฉวางนะครับนครศรีธรรมราชครับ ต่อไปเลยครับกรอบแท้เนื้อดีแปดครับเพื่อนๆแปดชิ้นนะครับ กล่องนี้แทบไม่พอเลยแล้วครับแพ็กกันทุกวันกล่องหมดอย่างเร็วนะครับ กล่องใหม่นะครับ มาต่อกันเลยนะครับ กรอบแท้นะครับเนื้อดีแปดครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดครับ กรอบแท้เนื้อดีแปดเสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับจากจังหวัดเอ่อจาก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 บางเขนครับกรุงเทพครับผมขอบคุณมากครับ ช่วงเช้านะครับช่วงเช้างานช่วงเช้าเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องมาต่องานช่วงสายครับ เรียบร้อยครับผม ติดต่อตีนะครับ SaveCoinThai .com นะครับ ผ่าน ไอ ดี Line แอท SaveCoin ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ